โลกเรานี่ก็แปลกเนอะอะไรที่แบบสวยๆงามๆเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบกันเท่าไหร่หรอก แต่ถ้ามีอะไรโหดๆเข้ามาหน่อยเลยแล้วก็กลายเป็นขวัญใจประชาชีไปเลย อย่างการ์ตูนเรื่องนี้ครับ Happy Tree Friends ซึ่งสำหรับใครที่ยังไม่รู้จักการ์ตูนเรื่องนี้นะครับ มันก็จะเป็นการ์ตูนที่แบบถ้าเอาไปเปิดให้อาม่าอากงดู ท่านก็จะร้องขึ้นมาว่าไอ้ยาซีเรียลอ่ะก็เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่มีเนื้อหาแบบซีเรียลจริงๆนะครับ ถึงกระนั้นก็ตามนะครับ มันก็ยังเป็นการ์ตูนที่เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดีครับ แต่อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะ บางที่นี่เขาจัดมาให้มันเป็นหมวดหมู่ของการ์ตูนที่อยู่ในหมวดของการ์ตูนเด็กจริงๆ คือไอคนที่จัดหมวดหมู่ให้การ์ตูนนี่เขาคงไม่ได้เปิดดูการ์ตูนมาก่อนมั้ง หรือไม่เขาก็เมากาวจนกระทั่งปั๊มตาให้ว่ามันเป็นการ์ตูนสำหรับเด็กเลยนั่นแหละฮะ แต่จะว่ายังไงก็ตาม มันก็เป็นตัวการ์ตูนที่แบบได้ใจทั้งเด็กน้อยเด็กใหญ่จนกระทั่งถึงทุกวันนี้เลยแหละครับ ซึ่งหนึ่งในตัวการ์ตูนที่เหมือนจะเป็นขวัญใจที่เพื่อนๆหลายๆคนขอให้แอดทำมานะครับ ก็คือเจ้าทหารโหดๆที่มีชื่อว่า Flippy ครับ คือขอกันมาแบบว่ารู้เลยว่าจิตใจของแฟนๆแอดส่วนใหญ่เนี่ยเป็นยังไงกัน พวกคุณเป็นสมาคมชาว dark จริงๆ ดังนั้นเราก็จะมาฟังกันดีกว่าว่าเจ้า Flippy เนี่ยมันมีความลับอะไรที่เพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้กันบ้าง แล้วทำไมมันถึงได้โหดจะแบบโรคจิตได้ขนาดนี้ หรือว่ารู้กันหรือไม่ว่าทำไมผู้สร้างเนี่ยเขาถึงไม่อยากให้ตัวการ์ตูนตัวนี้มันได้ออกมาในโชว์บ่อยมากนัก กับรายการแค่อยากเล่าแอดมินเพจ FNDiary ในวันนี้ครับ สำหรับคนที่ยังไม่รู้นะครับ Flippy เนี่ยมันก็จะเป็นตัวการ์ตูนที่เป็นหมีสีเขียวเพศชายที่มีอายุอยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบสอง เนี่ยแหละครับ ก็จะมีอาชีพเป็นทหารผ่านศึก แต่ถึงแม้จะผ่านศึกมาแล้วมันก็ยังใส่เสื้อทหารเดินตรงเตงอยู่นั่นนะครับ โดยการแต่งกายของมันเนี่ยก็น่าจะได้รับแรงบันดาลใจมาจากชุดทหารอเมริกันเนี่ยแหละครับ คือจะใส่หมวกเบเล่สีเขียวพร้อมกับห้อยป้ายชื่อซึ่งทำมาจากโลหะนะฮะที่ฝรั่งเขาจะเรียกกันว่า dog tag หรือแปลตรงๆเลยก็คือป้ายห้อยคอหมานั่นแหละครับ หลายๆคนที่ไม่รู้ชื่อว่ามันเป็นป้ายห้อยคอหมาเนี่ยก็จะเอามาห้อยคอเล่นเหมือนเป็นแฟชั่นเท่ๆกันเลย ซึ่งพอบางคนได้ยินชื่อแล้วก็อาจจะต้องสะดุ้งเฮือกเหมือนกันนะ แต่ถ้ารู้ว่าเป้าหมายการใช้ป้ายพวกนี้เนี่ยเขาใช้ไว้ทำไมอีกแล้วก็ก็อาจจะไม่ค่อยกล้าใส่มันอีกเลย เพราะว่าป้ายนี้นะครับเขาเอาไว้ใช้ตอนตายฮะถามว่าทำไมนะเหรอ ก็เพราะว่าในสงครามนะครับทหารเนี่ยเขาก็ต้องออกไปรบใช่ไหมโดยที่ไม่รู้ว่าร่างกายของตัวเองเนี่ยมันจะกลายเป็นซากยังไง พอเผลอไปเหยียบกับระเบิดหรือบางทีโดนตุ้มตามกลับมาจนกระทั่งร่างกายของตัวเองเนี่ยมันเหลือแค่ก้อนเนื้อจนมองไม่ออกเลยว่าเป็นใคร มันก็จะมีแต่เจ้าป้ายตัวนี้แหละครับที่ทำหน้าที่ในการบอกตัวตนให้เพื่อนทหารคนอื่นๆที่เหลือเนี่ยสามารถเก็บเจ้าก้อนเนื้อกลับไปฌาปนกิจยังภูมิลำเนาของทหารแต่ละนายได้ หรือแบบเบาๆหน่อยนะครับ สมมุติว่าทหารคนไหนเนี่ยเขาได้รับบาดเจ็บมาในสนามรบใช่ไหมแล้วก็ถูกส่งตัวมายังแพทย์ ทั้งๆที่แบบเขาอาจจะหมดสติหรืออะไรก็ตามแพทย์นะครับก็จะสามารถหยิบเจ้าป้ายปลอกคอหมาเนี่ยมาอ่านได้ ซึ่งในป้ายนั้นนะครับก็จะมีข้อมูลของทหารเพียบเลย ไม่ว่าจะเป็นชื่อนามสกุลหรือว่ากรุ๊ปเลือดอะไรเอง ดังนั้นนะครับเจ้าป้ายเหล่านี้ส่วนใหญ่เนี่ยมันก็เลยทำมาจากเหล็กฮะเพื่อที่จะสามารถเก็บข้อมูลทุกอย่างของพลทหารได้ไม่ให้สูญหายไปกับสนามรบนั่นเองก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆนะเดี๋ยวพ่อแม่เพื่อนๆจะมาหาว่าดูแต่คลิปเจ้าแมวโยกหัวนี่แล้วมันได้สาระอะไรก็มีสาระให้แล้วนะแล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนสติกเกอร์ไลน์ด้วยล่ะทีนี้เราก็มาต่อกันกับเรื่องไร้สาระกันบ้างดีกว่าครับอย่างที่รู้ๆกันนะครับว่านิสัยของเจ้า Flippy เนี่ยมันก็มีความโหดสัสแบบสุดๆเลยคือเมื่อใดก็ตามนะครับที่มันได้รับรู้เรื่องราวเกี่ยวกับการรบเนี่ยหรือว่ามันรู้สึกตัวว่าได้กลับไปในสนามรบเมื่อไหร่นะครับมันก็จะมีอาการบ้าดีเดือดขึ้นมาทันทีแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไอ้พวกตัวการ์ตูนที่อยู่รอบๆนี่ก็คือโดนเก็บทุกตัวแบบไม่เหลือซากเลย โดยมันจะเป็นตัวการ์ตูนตัวเดียวในเรื่อง Happy Tree Friends นะครับที่ได้สังหารคนอื่นด้วยความตั้งใจครับ แล้วเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมมันถึงเป็นตัวการ์ตูนที่ได้โรคจิตซะขนาดนี้ นั่นก็เพราะว่าภูมิหลังของมันนะครับคนแต่งเนี่ยเขาได้ไปเอาแรงบันดาลใจมาจากทหารอเมริกาที่ได้เข้าไปร่วมรบยังสงครามเวียดนามครับซึ่งในประวัติศาสตร์นะครับสงครามเวียดนามเนี่ยมันจะเป็นหนึ่งในสงครามที่แปลกพิลึกที่สุดคือเขาไม่ได้รบอย่างธรรมดาอย่างที่สหรัฐได้เคยเจอมาครับแต่จะเป็นการรบแบบกองโจร ซึ่งทหารเวียดนามเนี่ยเขาจะอาศัยสภาพทางธรรมชาติแล้วก็อุปกรณ์อะไรแปลกๆต่างๆที่จะทำให้ทหารสหรัฐเนี่ยถึงกับงืดไปเลยแบบไม่เคยเจอประสบการณ์แบบนี้มาก่อน ดังนั้นเองในสงครามครั้งนี้นะครับก็เลยมีทหารอยู่หลายนายเลยถูกส่งไปเฝ้าพระเจ้าคนแล้วคนเล่า ว่ากันว่าทหารส่วนใหญ่ที่ได้รอดมาจากสงครามนี้นะครับเขาก็จะเป็นโรคหนึ่งที่มีชื่อว่า post traumatic stress disorder หรือภาวะป่วยทางจิตจากเหตุการณ์รุนแรงนะครับที่จะมีตัวย่อว่า พี ที เอส ดี นะจำแค่นี้พอ คือมันจะเป็นสภาวะความป่วยทางจิตสภาวะหนึ่งครับที่เกิดขึ้นจากที่คนคนหนึ่งเนี่ยไปรับเอาประสบการณ์ร้ายแรงที่มากระทบกระเทือนจิตใจเขาอย่างรุนแรงครับอย่างเช่นภัยพิบัติทางธรรมชาติน้ำท่วมแผ่นดินไหวก่อจลาจลจี้ปล้นฆ่าข่มขืนสูญเสียคนรักไปหรือว่าในสงครามนะครับซึ่งคนที่เขามีอาการแบบนี้เนี่ยเขาก็จะมีความเครียดอย่างรุนแรงครับเมื่อมีอะไรบางอย่างที่ไปกระตุ้นให้เขากลับไปคิดถึงสิ่งที่เคยเกิดขึ้นมาได้ อย่างเช่นคนที่เคยอยู่ในเหตุการณ์มหันตภัยสึนามินะครับพอเขาเห็นอะไรที่เป็นน้ำท่วมหน่อยเนี่ยก็อาจจะมีอาการตกใจตื่นกลัวจนกระทั่งแบบควบคุมอารมณ์ตนเองไม่ได้เลยก็มี แต่เคสที่หนักๆหน่อยนะครับโรคนี้เนี่ยก็อาจจะสามารถทำให้คนคนนั้นกลายเป็นคนที่มีอารมณ์ฉุนเฉียวกระฟัดกระเฟียดแล้วก็เหวี่ยงมาได้ภายในชั่วขณะเดียวเลยนั่นเองครับเราก็เลยน่าจะพอเข้าใจกันแล้วนะว่าเจ้า Flippy ที่มันเป็นทหารผ่านศึกมาเนี่ยมันก็มีปมอะไรแบบนี้อยู่โดยเวลาที่มันบ้าคลั่งขึ้นมานะครับเจ้าตัวการ์ตูนตัวนี้เนี่ยหน้าตามันก็จะเปลี่ยนไปอีกแบบหนึ่งเลยคือจากหน้าตาน่ารักน่ารักคิกขุเนี่ยก็จะกลายเป็นสัตว์ประหลาดโฮกที่มีนัยน์ตาเล็กลงครับพร้อมกับเปลี่ยนเป็นสีเหลืองส่วนฟันที่ดูเหมือนจะเป็นฟันกระรอกน่ารักน่ารักนะครับก็จะกลายเป็นฟันเขี้ยวทั้งปากหรือบางเวอร์ชันก็จะกลายเป็นฟันหล่อๆครับ พร้อมกับจะมีเสียงหัวเราะที่โทนเสียงไปในทางโรคจิตสุดๆ ซึ่งเมื่อเพื่อนๆได้ยินเสียงนี้เนี่ยก็น่าจะเป็นการรับรู้ว่ามันเป็นการเริ่มต้นของฉากที่ทุกคนชอบชอบกันครับ ก็คือกระซวกกันแหลกเลยนั่นแหละ และนั่นแหละครับก็เป็นอีกหนึ่งความลับที่คนสร้างเนี่ยเขาได้ซ่อนไว้ในชื่อของมัน คือ Flippy ครับที่มีความหมายว่าพลิกแพลงหรือว่าเปลี่ยนเป็นอีกด้านนั่นเอง โดยคนออกแบบนะครับเขาก็ยังได้ใส่ลูกเล่นลงไปในชื่อของมันอีกนะ คือร่างของมันที่เป็นร่างน่ารักน่ารักนะครับ จะสะกดด้วย F L I P P Y แต่เมื่อใดก็ตามนะครับที่มันกลายร่างเป็นตัวร้ายเนี่ย ตัว P ตัวแรกในชื่อมันนะครับ ก็จะกลับด้านทำให้กลายเป็นตัว Q ครับ อ่านว่า Fliqpy ซึ่งเอาจริงๆ ตอนแรกที่เขาออกแบบมานะครับเขาก็ไม่ได้ตั้งใจจะวางมาดให้มันเป็นตัวการ์ตูนที่ดูแบบโหดโรคจิตอะไรสักขนาดนี้หรอก คือเจ้าตัวนี้นะครับมันได้รับแรงบันดาลใจมาจากจอห์นแรมโบ้ ที่ทางคนเขียนการ์ตูนเนี่ยเขาตั้งใจจะเอามาใส่แค่ไม่กี่ตอนเท่านั้นเอง ซึ่งมันมาเดบิวต์ตอนแรกใน episode ที่มีชื่อว่า Hide and Seek ที่แปลเป็นภาษาไทยว่าเล่นซ่อนแอบนะครับ เนื้อหาในการ์ตูนนี่ก็ตามนั้นเลย ก็จะเป็นสัตว์ป่าต่างๆครับกำลังเล่นซ่อนหาอยู่ โดยเจ้า Flippy เนี่ยก็จะเป็นคนที่ต้องวิ่งออกไปหาตัวอื่น แล้วระหว่างที่มันกำลังนับถอยหลัง สิบ เก้า แปด เจ็ด เพื่อให้เพื่อนๆของมันได้ไปซ่อนตัวอยู่นะครับ ก็มีไอ้นกหัวขวานเจ้ากรรมตัวหนึ่งครับมาเคาะไม้อยู่ข้างบน ก็เลยทำให้เจ้า Flippy เนี่ยคิดว่ามันเป็นเสียงปืนกล แล้วเขาได้กลับไปอยู่ในช่วงเวลาของสงครามอีกแล้ว หลังจากนั้นแหละครับอาการ PTSD ดังกล่าวก็ได้เริ่มต้นขึ้นเลย มันก็กลายร่างแล้วก็ไล่เก็บเพื่อนๆของมันด้วยวิธีที่แบบลอบสังหารที่เขาใช้กันในสนามรบอะครับ ไม่ว่าจะเป็นการพรางตัวการใช้กับดัก ซึ่งหนึ่งในกับดักที่ว่านั้นนะครับ มันก็เป็นกับดักหนามไม้ที่เขาจะฮิตฮิตใช้กันในช่วงสงครามเวียดนามอะครับ แล้วการ์ตูนก็จบลงด้วยการตายเรียบครับ แต่ถ้าใครสังเกตดูดีๆนะครับการ์ตูนตอนนี้เนี่ยเจ้าตัว Flippy มันก็ยังมีหน้าตาแบบธรรมดาธรรมดาอยู่นะ ยังไม่ได้กลายเป็นสัตว์ประหลาดแบบสิ้นเชิงแบบที่ทุกคนชอบกันนะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับไอ้คนสร้างตอนที่เขาได้สร้างตัวการ์ตูนตัวนี้แรกๆเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่อยากจะให้มันเป็นตัวการ์ตูนที่แบบได้โผล่ออกมาเยอะมากหรอก เพราะว่ามันจะทำให้เรื่องราวที่มีตัวการ์ตูนนี้มันเป็นเรื่องราวที่แบบเดาง่ายเกิน อารมณ์ประมาณพล็อตเรื่องแบบมีอะไรเกิดขึ้นมาไปกระตุ้นมันแล้วก็แบบกระซวกเลือดสาดแค่นี้จบ ก็กลัวว่าคนดูจะแบบเอียนไง แต่ทว่าภายหลังๆนะครับอย่างที่เรารู้ๆกัน ถึงแม้ว่ามันจะเป็นเนื้อเรื่องที่แบบเราพอเดาได้นะ แต่มันก็ไม่ได้ทำให้ผู้ชมเนี่ยลดความตื่นเต้นกับการสังหารของมันแม้แต่น้อยเลย หนำซ้ำนะครับหลายๆคนเนี่ยยังรออีกว่ามันจะมาสังหารด้วยวิธีอะไรแปลกๆต่อไป มันกลายเป็นตัวละครชูโรงของ Happy Tree Friends ในเวลาต่อมาเลย เอาจริงๆ ถ้าไม่นับตอนที่มันมีอารมณ์โหดสลัดบ้าเลือดนะครับ ตอนที่มันเป็นตัวการ์ตูนปกติเนี่ย มันก็เป็นหนึ่งในตัวการ์ตูนที่นิสัยดีมากเลยทีเดียวนะ คือคนออกแบบเขาได้ออกแบบมาให้เป็นหนึ่งในตัวการ์ตูนที่แบบมีความรักเพื่อนฝูงมากที่สุด แล้วก็จะพยายามช่วยคนอื่นอยู่เสมอ แล้วก็มีจิตใจที่ดีงามนะครับ จนทำให้มาเป็นที่กำเนิดของการ์ตูนตอนหนึ่งครับ ที่มันได้ค้นพบว่าตัวเองเนี่ยมีโรคจิตแบบนี้อยู่ มันก็เลยพยายามทำการรักษาตัวเองโดยไปหาจิตแพทย์ครับ แล้วในตอนนั้นเนี่ยมันก็จะได้เจอกับร่างชั่วร้ายของตนเองครับ ที่จะต้องสู้กันอยู่นานเลย จนในที่สุดมันก็สู้ชนะนะครับ ซึ่งตอนจบของ episode นี้เนี่ย อันนี้ไม่ spoil ลองไปหาดูเอาเองดีกว่า แต่หนึ่งในสิ่งที่เพื่อนๆหลายคนอาจจะไม่รู้นะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยเจ้า Flippy นะครับมันก็ไม่ได้เป็นทหารที่มีฝีมืออะไรซะด้วยซ้ำนะ คือมันเป็นทหารที่แบบกระจอกงอกง่อยเลยแหละ มันจะมีการ์ตูน spin-off ของมันตอนหนึ่งครับ ที่ได้เล่าเบื้องหลังว่าไอ้ตัวละครนี้เนี่ยมันได้ไปเจออะไรมาในสงคราม ซึ่งเนื้อเรื่องก็จะเริ่มต้นจากเจ้า Flippy กับเพื่อนทหารอีก สอง ตัวนะครับ ได้รับหน้าที่ภารกิจหนึ่งให้ไปบุกยังฐานทัพของศัตรูครับ คือเพื่อนทหารของมันเนี่ยก็จะมีทหารกิ้งก่าแล้วก็ทหารหนู ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษเป็นของตนเอง คือกิ้งก่าเนี่ยก็จะพรางตัวได้ใช่ไหมครับ ส่วนหนูเนี่ยก็จะมีความสามารถในการวางระเบิดปาระเบิด แต่ว่าเจ้าตัว Flippy ของเราเนี่ยกลับทำอะไรไม่เป็นเลย แล้วมันก็จะมีอยู่ฉากหนึ่งครับที่เจ้า Flippy เนี่ยได้ปลอมตัวเข้าไปเป็นคนส่งพิซซ่า หลังจากนั้นนะครับมันก็จะลอบสังหารทหารฝ่ายศัตรูครับ โดยใช้มีดที่อยู่ในกล่องพิซซ่านั่นแหละขว้างไป แต่ทว่าดันง่าวไปหยิบพิซซ่าขว้างไปแทน ก็เลยทำให้ศัตรูนะครับต้อนมันออกมาแบบนอกฐานทัพ ทีนี้มันก็คิดจะสู้อีกครับ โดยการหยิบมีดจากในกล่องพิซซ่านี่แหละขว้างไปทีนี้หยิบมีดถูกฮะแต่ขว้างผิด ดันขว้างไปโดนตัวเพื่อนมันที่เป็นกิ้งก่าที่กำลังซ่อนตัวอยู่นะฮะตายทันควันเลยทีเดียว ส่วนเพื่อนอีกตัวหนึ่งที่เป็นมือวางระเบิดนะครับ ก็จะพยายามขว้างระเบิดเพื่อช่วยเจ้า Flippy นี่แหละ แต่ไอ้ Flippy เนี่ยมันก็ดันเอามีดเนี่ยไปตัดตัวเพื่อนซะจน เอช พี หมดอีกเหมือนกัน ก็เลยเหลือตัวเดียวหัวหายครับ แต่ทว่าเจ้า Flippy ของเราเนี่ยมันก็ยังพอมีสติ มันก็เข้าไปซ่อนอยู่ในซากของเจ้ากิ้งก่าที่ได้ตายไปแล้วเนี่ยแหละ แล้วนั่นเองแหละครับก็จะเป็นช่วงเวลาที่ฝ่ายศัตรูนะครับเข้ามาล้อมตัวซากกิ้งก่านี้ทำให้ Flippy เนี่ยได้รับความกดดันอย่างสูงจนกระทั่งความกดดันนะครับได้ทำให้เจ้า Flippy ร่างโหดเนี่ยกำเนิดขึ้นมา แล้วก็จัดการศัตรูเรียบเลยครับ ซึ่งเมื่อปลดประจำการออกมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็ได้เข้ามาอยู่กับ Happy Tree Friends เพื่อนต้นไม้หรรษา แล้วก็มาเก็บเพื่อนๆสัตว์ป่าของมันแบบเรียบไม่เหลือเลยสักตอน แล้วด้วยความที่ว่ามันโหดสลัดกับ skill สุดขั้วแบบนี้นะครับ ก็เลยทำให้เราเห็นว่าเจ้า Flippy นี้เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครที่ไม่ค่อยจะมีฉากตายเท่าไหร่ในเนื้อเรื่อง แต่มันก็จะมีตอนที่มันทำพลาดอยู่เหมือนกันนะ โดยถ้านับทั้งหมด episode ที่มีออกมาในตอนนี้นะครับ มันก็จะตายไปแล้วถึง สอง รอบครับ ถ้าใครรู้ว่าเป็นตอนไหนเนี่ยก็สามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้ที่ด้านล่างนะครับหรือว่า Twitter แอดก็ได้นะครับผม ส่วน fan art ก็เช่นเคยครับ แชทในแฟนเพจ Facebook FNDiary นะ แล้ววันนี้นะครับแอดก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย